ยิ้มสวยก่อนยิ้มสวยยิ้มสวยก่อนที่ยิ้มสวยก่อน ยิ้มช่วยๆหน่อย สวัสดีค่ะ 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 วันนี้อากาศดี อากาศปลอดโปร่ง อากาศเย็นสบาย เย็นสบาย เย็นสบาย อาจารย์เอ อาจารย์เอ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องออร่านะคะ น้องออร่าคนสวยค่ะ อย่าอี อาจารย์ อาจารย์เอ
ถ่ายคลิปบ่
อาจารย์
ถ่ายคลิปหรือ ถ่ายคลิป
ใครเนี่ย ใครสวยจังเลย ออร่าสวยจังเลยค่ะ จ้า อะไร จ้าจ้าจ้า สวัสดีค่ะ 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 พี่ลา พี่เขียวกับน้องออร่าเหรอคะเนี่ย ไปไหนกันคะ ฮะ
ไปบ้านในบ้านไปบ้านยาย
ไปบ้านยายทวดเหรอคะ เอ๊ะ
หาพี่อาร์มี่
ยิ้มสวยหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยละ
อาจารย์
เอ๊ะ เอ๊ะ กล่องดูกล่อง ดูกล่อง
อาจารย์เอ ไปบ้านทวด เดินเล่นบ้านทวดดีกว่าค่ะ พี่อามี่ไปไหนนะคะ
ดูยายสิ
ยายทวด
ดูอะไรดูหมากินน้ำ
เจ้าดำกินน้ำ ยังไม่ได้กินข้าวแลง กินเนื้อย่าง
อ่ะดูหมากินน้ำ
อ๋อคือว่าเปิดไฟ
ลืมคันลูก
กินข้าวกับหยัง
กินไก่
แซ่บอยู่บ่กินปิ้งไก่น่ะ
บ่แซ่บก็สินั่นให้มันซื้อมา
เออ
มาหมาน้ำข้นน้ำ
ไปอาบไปสั่น
ออกกำลังกลาง โอ้ยเกี่ยวมันหรอก
ไม่ชวนกินข้าว
ไปคือเก่า ไปไปกูไปดีๆนะมันเขาจะมากัดเถอะ อีดินน่ะ จากมาแล้วซุ่มตายว่าเป็นน้ำพญา ตัวเป็นน้ำจ่า
มาละ
ไว้เลย
มาละลูก
ดูแม่จ๋าสิ มึงทำอะไรอ่ะ
ตด
เอาบ๊ายบายก่อนเร็ว
กำลังตดอยู่
บ๊ายบาย
บายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บายบายก่อนค่ะ
บายบายเหรอ บายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะและกดติดตามด้วยนะคะ
ยกโป้ยกโป้ ยกโป้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ยกโป้เลย
บ๊ายบาย